สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีเช่นเคย มาดูพี่แดงเราครับผม ยันม่าห้าสิบเจ็ดครับผม ปั่นดินหว่านข้าวครับผมมาไถไว้ช่วง ฝนตกหนักๆมีแต่หญ้าเลย มาดูคุณพ่อเราจะปั่นเป็นยังไงบ้าง จะละเอียดหรือเปล่ามาดูกันครับผม โอ้ฝุ่นฝุ่นเยอะเลยครับ ฟันลอตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมอืม ไปแล้วไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาหวานไปแล้วครับผมเจ้าของนาเขาหวาน ปั่นไม่ทันเลยครับ <laughs> ปั่นตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จ พอดีเป็น เก็บงานละเอียดนิดหน่อย แรกๆเราก็จะไป เกียร์หนึ่งก่อนครับผม รอยแรกไปเกียร์หนึ่งก่อน ปั่นครบรอบ เกียร์หนึ่งเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเราค่อยวิ่งเกียร์สอง เน้นเน้นตีก่อนครับผม ไปเรื่อยๆ เกียร์โรตารี่น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรไฮสองเหรอหรือเกียร์สองเออมันมีเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ โอ้ เพิ่งเปลี่ยนใบมาใหม่ครับผมตอนนี้ไอ้ใบหายไปสี่ห้าใบแล้วครับผม สี่ห้าใบแล้ว ลอตเตอรี่รุ่นนี้น่าจะเป็นเอเป็นสิบแถวครับผมสิบแถวก็หกสิบใบ หกสิบใบถ้าไปซื้อ ก็ใบละร้อยยี่สิบ เพิ่งเปลี่ยนมา พอดีไปต่อ ที่ศูนย์เราซื้อรถที่ศูนย์เราก็ซื้ออะไรที่ศูนย์เขาลดให้เหลือ ใบละร้อย ก็หกพันครับผมแถมแถมน็อตด้วยเออ ก็ดีไป เราเป็นลูกค้าเขา ซื้อง่ายออกง่ายครับผม สะอังเซาครับ อะไรนี่บูมบูม บูมบูมสะอังเซา พนมครับ แกน่าจะ รอบรอบรอบสองหน้าน่าจะวิ่งตัด ใช่หรือเปล่านะที่สังเกตเห็นแกทำ เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ก็เสร็จนะครับผม เนี่ย ถ้าจะเอาอย่างนี้เราก็จัดให้ได้ครับ รอบเดียวก็ อย่างนี้ก็เสร็จนะครับผม รอบเดียว สองร้อยเนี่ยแค่นี้ ถ้าให้ เนี่ยเห็นไหม ราคาสองร้อย เนี่ยถ้า ถ้าปั่นแบบ คนอื่นเขาปั่นเขาเขาก็เอาสองร้อยห้าสิบเนี่ย เนี่ยเห็นไหม สองร้อยห้าสิบ แค่รอบเดียวนะเนี่ยปั่นดูละเอียดไหม แต่เราปั่นสองรอบ สามรอบก็มีบางครั้ง ถ้ามันไม่เสมอ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมละเอียด แต่ วิ่งตัดเลย วิ่งตัดเลยครับเกียร์สอง เห็นไหมวนครับวน วนให้ถูกนะครับถ้าเราวนวนไม่ถูกมันก็จะเป็นรอย รอยรถ รอยสกีเราต้องวนให้ถูกทาง เห็นไหม เราวนถูกทางไหมเห็นไหม รอยสกีจะไม่มีเลยไหมเนี่ยเห็นไหม เราวนวนอ้อมออกไปนู่น แกบอกว่าแกขับเร็วไม่ได้ save น้ำมัน น้ำมันลิตรละสามสิบสี่บาท สามสิบสี่บาท เก้าสิบห้ามั้งไปซื้อมาเช้าเนี่ยแถวบ้านผมนะ ก็ต้อง ไปอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเร่งมาก กินน้ำมันครับ เราไปเรื่อยๆถ้าจะเหยียบแบบโหดๆ แป๊บเดียวเสร็จ แต่เราไปไม่ได้ครับผมน้ำมันแพง ถ้าเราไถเองเราปั่นสามร้อยครับ ถ้าเราไถเองนะ ไถเองหว่านเอง ไถเองหว่านเอง ปั่นเองราคาเท่าไหร่หกร้อยป่ะ น่าจะหกร้อยมั้ง ผม ไม่ไม่ได้ถามพ่อ น่าจะหกร้อย ถ้าเขาไถไว้เราไปปั่น เราคิดราคาสามร้อย สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบนะครับ เพราะว่าคนไถแต่ละคนมันต่างกันครับผมหนึ่ง เขาก็ไถแบบ ไถแบบยังไงอะไถแบบไม่เข้าก็กบ กบไปอะ เวลาเราไปตีมันก็ตียาก ถ้าเราไถเองไหมเนี่ย วิ่งแค่สองสองรอบก็โอเคแล้วสองรอบสามรอบนิดนิด เกือบจะสามรอบมั้งเนี่ย <laughs> ไถเองเราเก็บทุกซอกทุกมุมครับ เข้าทุกเม็ด ถ้าคนอื่นไถไว้เราไปตี เคยเจอมาแล้วครับผมหลายที บางครั้งเขาก็ทำร่องกลางมาให้เราใหญ่ เป็นคลองน้ำอยู่เวลาเราไปตีก็ตีไม่ได้ เป็นคลอง ถ้าเราไถเองเราจะ เก็บขอบ ไป ก่อนจะเสร็จก็ต้องเก็บขอบให้เรียบร้อย เก็บขอบเก็บมุม อ่าเก็บมุม ตอนนี้ของ แม่ใหญ่ขวัญครับผม มาไถทุกปีครับผม ไถทุกปีเลยลูกค้าติดใจ ใช้ง่ายบริการง่าย <laughs> สองรอบกว่าแล้วเนี่ยรอบที่สามเนี่ยยังมีรอบสามอีก โอ้ยคุณพ่อเลย แค่นี้ก็โอเคแล้ว อืม พอเป็นอันเสร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย สิบนาทีครับ งานนี้สิบนาที สิบนาทีเสร็จเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม